สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ channel เวิ้งว้างเดอะซีรีส์คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปนัดพบพ่อค้าในเกม Schedule 1นะครับ ปกติตอนเราสั่งของกับพ่อค้าเนี่ยก็จะมีคำสั่งให้ว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเนาะแล้วเขาก็จะให้เราไปหยิบจากจุดที่ drop มันก็จะสามารถสั่งได้แค่ครั้งละ 10 ชิ้นนะครับก็หลังจากที่เราเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยเราจะสามารถนัดพบพ่อค้าเพื่อซื้อของได้นะครับแล้วก็การที่เราไปนัดเจอเขาเนี่ยเราสามารถเอารถขับไปเพื่อบรรทุกมาทีละหลาย ๆ ชิ้นในครั้งเดียวนะครับแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงจุดนัดพบพ่อค้าแต่ละจุดในเกมนะครับอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมเลือกพ่อค้าที่ผมสามารถ meet up ได้ก่อนเนาะนี่ครับ เราก็จะมีคำสั่งว่า we need to meet up ขึ้นมานะแล้วก็กดไปเลยปุ๊บ แล้วเขาก็จะบอกนะครับว่า เขาจะนัดเจอเราที่ไหน under the West Bridge for next 6 hour นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาเจอกันที่สะพานนะครับใน 6 ชั่วโมง หลังจากนั้นพอเวลาครบ 6 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ค่อยไปพบเจอเขานะครับ ก็อย่างกรณีผมเนี่ยตอนนี้มันบ่าย 2เนาะผมก็น่าเจอเขาประมาณ2ทุ่มครับเดี๋ยว meet up อีกคนไว้นะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Mayor House ใน 6 ชั่วโมงนะครับ นอกจาก 2 จุดนี้ West Beach Mayor House เนี่ยก็จะมี Construction Site แล้วก็เป็น Under the North End of the Overpass นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวลองจิ้มดูตรง transcript ด้านล่างก็ได้ครับ ผมจะแบ่งช่องไว้ให้นะว่าอันไหนอยู่ตรงไหนบ้างสำหรับคนที่รีบหานะฮะจุด West Beach นะครับเป็นใต้สะพานข้ามคลองนั่นเองนะก็จะอยู่ข้างๆกับโมเตลนะครับแล้วก็เดินลงมาทางนี้ ถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาเนี่ยพ่อค้าเขาก็จะเอาโต๊ะมาตั้งไว้รอก่อนนะครับ นี่ครับจุดแรกใต้สะพาน จุด Mayor House นะครับ เดินทะลุ parking ไปนะครับลานจอดรถไปเนาะ เราเดินทะลุไปเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงคาสิโนตรงนี้นะครับแล้วตรงไปเนี่ยก็จะมีบ้านสีขาวอยู่ ครับตรงไปมีบ้านสีขาวอยู่แล้วด้านซ้ายเนี่ยจะมีพ่อค้าแอบมาตั้งของขายให้เรานะฮะส่วน bay ตรงนี้เนี่ยมันคือที่เอาไว้วางของนะครับ สมมติว่าช่องของเรามี 8 ช่องใช่ไหมถ้าเราซื้อของเต็ม 8 ช่องแล้วอะช่องที่9อะของที่เราจ่ายตังไปก็จะเข้ามา bay ตรงนี้นะครับ ซึ่ง1 bay เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 5 สล็อตให้เราใส่ของอุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกำลังอัดคลิปอยู่ทำอะไรกันอย่า bug ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยชนใหญ่เลย จุดต่อไปนะครับ ชื่อว่า under the north end overpass นะครับ ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าลานจอดรถเนี่ย จุดนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงไปนะครับ เขาจะเปิดร้านอยู่ตรงบริเวณเนี้ยครับ นี่ตรงนี้เลย ในคลิปนี้ผมไม่ได้มีมาให้ดูนะฮะก็ต่อไปจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะฮะที่จะเป็นจุดนัดพบหลังจากที่เราข้ามสะพานข้ามคลองมาเนี่ยซ้ายมือเรามันจะเป็นแก๊สมาร์ทเนาะให้เราตรงมานะครับพอเราเห็นหอตรงนี้ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเป็นโครงไม้อยู่นะฮะพ่อค้าเขาจะตั้งอยู่ในโครงไม้บริเวณนี้นะทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่ดูคลิปของผมจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถสนับสนุนช่องของผมแบบง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอะไรสอบถามพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยครับผมยินดีตอบให้ทุกคอมเมนต์เสมอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ